สวัสดีครับผมนานอตนะครับวันนี้จะมาเรียกว่าไง รีวิวคอมนะครับในราคา 1,500 บาทเองนะครับ แล้วก็มาอัพเพิ่มอะไรต่างๆเพิ่มต่ออีกประมาณพันกว่าๆเหมือนกันก็น่าจะได้ประมาณ 3,000 3,000 กับ 4,000 ประมาณนี้นะครับก็ คอมผมก็ประมาณนี้แหละนะครับไอพีก็ประมาณนี้ยืมเงินก็ประมาณ 80 70 ประมาณนี้ นะไม่มีคนแบบอยู่คนเดียวก็จะประมาณ100กว่าๆนะครับต้องมีที่ไม่มีคนเนาะตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนหรอกแต่มัน ก็เยอะอยู่นะครับก็มา เดี๋ยวไปที่มีคนให้ดูนะครับผมเนาะไปนึงนะ นี่อยู่ที่สตาร์คอมมูนะทุกคน ที่นี่น่าจะได้อยู่แหละ แบบอาจจะโหลดช้านิดนึงเพราะว่าแรมผมจะน้อยหน่อย นะฮะนี่ฮะ ก็ลื่น ลื่นอยู่นะมีคนนะครับเนาะ นะครับ ประมาณนี้ ก็สเปคคอมผมนะก็จะเป็น i5 Gen 3 เองนะครับ i5 3570 นะ Gen ว่า Gen 3 นะครับประมาณนี้เนาะ ram 12 นะครับแล้วก็จะ การ์ดจอเนี่ยอัพเพิ่มมานะครับเป็น gt 1030 นะครับ เนาะ เผื่อใครไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงนะมันตกแมปนะครับ เดี๋ยวแล้วผมไม่ได้เปิดอันนี้จะเปิดในการตกแมปไว้นะ ปิดไปนะครับแล้วก็ มาเดี๋ยวให้ดูสเปคคอมนะก็นี่ฮะ gt 1030 นะครับแล้วก็ เนี่ย5 Gen 3 นะครับ 3570 นะ 4 Core 4 Thread นะครับแล้วก็เป็นบอร์ดก็ ของ HP เลยนะครับแล้วก็นี่ฮะ DDR3 112 นะครับ จริงๆแรมตัวเครื่องนะให้มาแค่4นะคือตัวนี้นะครับแล้วก็อัพเพิ่มเป็นตัวนี้ครับเป็นตัวแรม8นะครับคือตัวนี้นี่เอง แล้วก็ซื้อการ์ดจอใหม่คือตัวนี้เนี่ยเอาแค่2อย่างเนี่ยก็ประมาณพันกว่านะครับ ก็ได้วันนี้ก็ลื่นพอสมควรนะครับผมสำหรับผมเนาะ สำหรับผมคือลื่นละแต่ roleplay ยังไม่ลองเข้ามาเล่นเลยนะครับ กะว่าจะลองเข้าไปเล่นดูให้สักทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอ คลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลองไปเล่นเซิร์ฟ roleplay ดูด้วยกันนะครับผมไปครับผมขอบคุณครับ